สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มไลค์ใน Facebook กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้กันด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ บริการก็มีให้เลือกอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของถูกใจนะคะ บริการนะ ตรงนี้ก็มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ ก็ไปคัดลอกโค้ดที่ต้องการจะใช้บริการเลยนะคะ กดตรงเวลาตรงนี้ได้เลยค่ะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ กด สามสิบ นะคะ ในราคา หนึ่ง บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็ได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนนะคะหากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ ก็รอดำเนินการกันอยู่นะคะ ก็รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีอยู่หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร TrueMoney Wallet อั่งเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันตรงนี้ได้เลยนะคะ บริการนะคะ บริการไปที่บริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสร้างคำสั่งซื้อกันที่หน้านี้ได้เลยค่ะ ไปดูแนะนำเพื่อนนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวช่วยเหลือนะคะ หากเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะ เติมเงินไม่เข้านะคะ ยอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ หัวข้อเรื่องก็จะมีอยู่ หลายหัวข้อเรื่องนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ มีคำร้องขอมีคำร้องขอของคุณนะคะ ก็เลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็กลับไปดูที่ หน้า ตอนนี้นะคะยอดไลค์โพสต์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ